สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อมมาอยู่ห้องของเน็ตไอดอลยูทูบเบอร์ของเราที่มีคนติดตามเพจมากกว่า ห้า ล้านคนนะคะ สวัสดีค่ะคุณอีท
สวัสดีครับ
คุณอีทคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอ้อมขอรบกวนให้คุณอีทลองแนะนำตัวกับลูกเพจที่เป็นแฟนเพจของคุณอีทด้วยนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับผมอีทชำนาญอีสานพาสวบครับเจ้าของเพจ อีสานพาสวบนั่นแหละนะฮะแล้วก็แฟนเพจหนุ่มน้อยเมืองร้อยเกยครับ อืม
มีคนติดตามเยอะมากที่อ้อมไปเห็นอ้อมยังตกใจเลยว่าคนคนคนติดตามคุณอีทแบบสุดๆ
ครับ
แม้กระทั่งวิศวกรของอ้อมพนักงานบริษัทอ้อมก็เป็น เอฟ ซี ของคุณอีทนะคะ วันนี้ก็คือคุณอีทได้แต่งห้องกับเรานะคะ ในชื่อดีไซน์ Saint Espresso Eco Project นะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวอ้อมจะพาแนะนำแต่ละจุดว่าแต่ละจุดเนี่ยมีอะไรบ้างที่คุณอีทแต่งในห้องนี้นะคะ เริ่มจากจุดแรกนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวผนังตกแต่งทีวีนะคะ ในตัวดีไซน์ตัวนี้เราจะมีการเพิ่มซ่อนไฟ แอล อี ดี ตรงจุดนี้นะคะ เอ่อ Eco Project ปกติเราจะไม่มีซ่อนไฟ แอล อี ดี แต่ถ้าท่านลูกค้าท่านไหนสนใจต้องการเพิ่มเราสามารถเพิ่มจุดนี้ให้ได้นะคะ หน้าบานตู้ต่างๆของดีไซน์ Saint Espresso จะเป็นบานลายไม้นะคะ อ้อมเปิดให้ดูนะคะ หน้าบานเปิดปิดของอ้อมทั้งหมดจะเป็นหน้าบาน soft close นะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย ให้เขาปิดเองได้เลยค่ะ ด้วยตัวของดีไซน์ตัวนี้เพื่อความละมุนและก็หรูเท่ เราจะมีการยกสูงขึ้นจากพื้นมาประมาณ สิบห้า เซนนะคะ ส่วนจุดนี้อันนี้เป็นของคุณอีทนำเข้ามาเองใช่ไหมคะจุด
ครับของนำเข้าฮะ
อันนี้สวยค่ะ อันนี้สวยจริงๆ อันนี้สวยจริงๆ เดี๋ยวอ้อมพาดูตัวห้องอเนกประสงค์นะคะ โครงการนี้ เอริโอเดเนส มีห้องอเนกประสงค์ให้ด้วยนะคะ ห้องอเนกประสงค์ตัวนี้นะคะ เราทำเป็นกึ่งๆเหมือนตู้เสื้อผ้า เป็น walk-in closet อีกจุดหนึ่งนะคะ มีการติดกระจกเงานะคะ ด้านบนทำเป็นตู้เก็บของอเนกประสงค์นะคะ สามารถเก็บของได้ ชั้นด้านในอ้อมทำเป็นชั้นปรับระดับให้ไว้นะคะ จุดนี้ แล้วก็คุณอีทเอาตู้เย็นมาใส่ฝั่งนี้ เพราะว่าตู้เย็นซื้อไซส์ใหญ่มากนะคะ มีราวแขวนไว้แขวนผ้าได้เลยนะคะ ถัดมาห้องครัวเราก็ทำนะคะ ห้องครัวเราก็ทำคือ เรามีการเพิ่ม built-in ตู้อเนกประสงค์ขึ้นมาอีกหนึ่งตู้นะคะ อย่างที่อ้อมแจ้งด้านในก็คือจะเป็นพวก ชั้นที่อ้อมทำปรับระดับไว้ให้นะคะ จะเป็นชั้นปรับระดับได้ ลูกค้าสามารถปรับระดับปรับระดับใส่ของเล็กของใหญ่ได้เองเลยนะคะ แล้วก็ signature เลยจะเป็นจุดนี้ที่คุณอีท request มาว่าอยากได้นะคะ คือทำเป็นพวกราวแขวนไว้วางของของห้องครัวโดยเฉพาะ บวกกับว่าโต๊ะตรงนี้เราสามารถทำเป็นแบบพับเก็บได้ นะคะ เป็นแบบพับเก็บได้ ไว้สำหรับใช้งานในห้องครัวได้ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ที่สุดที่สามารถใช้ได้ในคอนโดห้องหนึ่งเลยค่ะ ห้องนี้คุ้มมากๆ แต่งครบมากๆนะคะ หน้าห้องก็จะมีตู้รองเท้า นะคะ จากฟังก์ชันแค่หลังประตูแต่เราสามารถขึ้นเป็นตู้รองเท้าให้ลูกค้าได้นะคะ ซึ่งก็คือจะสามารถใส่รองเท้าอย่างน้อยได้ประมาณสักสิบคู่ได้นะคะ ดูจากเกณฑ์ที่กะและน่าจะประมาณสิบคู่ได้ หน้าบานตู้ก็จะเป็น soft close อย่างที่อ้อมแจ้งนะคะ ในห้องนอนนะคะ เนื่องจากว่าโครงการนี้จะมีเฟอร์นิเจอร์โครงการแถมมาบ้างแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแต่งเพิ่มเติม ห้องนี้ลูกค้าเก็บฐานเตียงไว้ เก็บตู้ข้างเตียงแล้วก็ตู้เสื้อผ้ากับโต๊ะเครื่องแป้งไว้นะคะ ซึ่งพอเราเอามา mix and match กันกลับเข้ากันได้โดย ออกมาดูสวยงามนะคะ ก็คือเรามีการทำผนังตกแต่งหัวเตียงขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีการทำผนังตกแต่งปลายเตียงนะคะ ซึ่งก็คือเราทำเต็มความกว้างเต็มของผนังให้เลยนะคะ โดยที่ให้รู้สึกว่ามัน balance กัน บวกกับว่าด้านหลัง มีพื้นที่เหลืออยู่ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ เราเผื่อขึ้นเป็นตู้อเนกประสงค์ไว้เลย ซึ่งตู้อเนกประสงค์ตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตู้ซ่อนไฟ ลูกค้าขอเพิ่มเป็นตู้ซ่อนไฟ เปลี่ยนหน้าบานเป็นหน้าบานเฟรมกระจกแบบนี้ได้นะคะ ด้านล่างอ้อมก็ทำเป็นตู้บานเปิดปิดให้นะคะ ชั้นข้างในปรับระดับได้เหมือนเดิมค่ะ ไม่ทราบว่าที่แต่งห้องออกมาเนี่ย คุณอีทดูแล้วชอบจุดไหนเป็นพิเศษไหมคะ
จุดไหนเป็นพิเศษน่าจะเป็น built-in หลัง
หลังโซฟาสวยมาก คุณอีทเอาหงมาสวยมากด้วยนะคะ
ครับผม ก็คือมันจะเข้ากับอ่าผนังเลยไงผมเลือกมาสี
ใช่ค่ะ สีเลือกธีมเดียวกับดีไซน์เลย
ใช่
แล้วก็อ้อมสอบถามนิดนึง อยากให้แบบลูกเพจหลาย ๆ ท่านสบายใจ
อือฮึ
ทำงานกับทางบริษัท The Condo Decor รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เรียบร้อยดีฮะไม่มีอะไรต้องคือผมไม่ได้ไม่ค่อยได้มาดูไง
ค่ะ
ช่วงที่ทำก็กลับบ้านเนี่ยก็คือจะมีรายงานทางไลน์ตลอดในกลุ่มคุยกันตลอดว่าอันไหนดีไม่ดีอะไรเงี้ยครับคือผมก็เปลี่ยนบ่อยเหมือนกัน
ค่ะ <laughs> ไม่ค่ะ แต่ว่าออกมาแล้วลูกค้า
ใช่
happy เราก็ happy ค่ะ
ครับก็คืออันไหนที่เราแบบไม่ชอบหรือว่าติดแล้วไม่ไม่สามารถแบบ
ก็เอาออกให้ได้
ไม่ถูกตาได้แล้วก็ออกได้
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
อย่างตอนแรกตรงนี้จะมีจะมีหิ้งพระ
ทวงได้
แต่พอติดออกมาแล้วเดี๋ยวจะไปบังตัวหงส์
ใช่ฮะ มันไม่มันมันเหมือนอะไรอยู่บนหัวเราไงเวลานั่งโซฟาอะไรเงี้ยก็เลย
อ่าอ่า ก็เลยอันนี้เราก็ถอดออกถอดออกใหม่
ถอดออกได้
แล้วก็เก็บสีเก็บอะไรให้ใหม่หมดนะคะซึ่ง
ใช่ฮะ
ของบริษัทเราเราก็บริการให้คุณอีทอย่างดีตลอดแน่นอนนะคะอ่ายังไงก็ตามวันนี้อ้อมต้องขอขอบคุณคุณอีทมากเลยนะคะ
ครับ
ที่ให้เกียรติตกแต่งคอนโดกับบริษัทเดอะคอนโดของเดคอของอ้อมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจตกแต่งคอนโดนะคะ สามารถติดต่อมาที่บริษัท The Condo Decor ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ แอดหรือทางเพจนะคะ ไงก็ตามวันนี้ต้องขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ